ผักงามค่ะ ผักงาม ผักกาดกระจ้อน หนานบักใหญ่เลย คะน้ากำลังงาม คะน้า โอ้ ย่างจนเมื่อยแล้วหนานหนึ่ง กาดขาว โอ้ กาดขาวก็บ่ย่อย ชมสวนคนขยัน กาดขาว ชมสวนคนขยัน ข้างโรงเรียนอีกแล้ว ต้นหอม มีแต่หนานใหญ่ๆ ต้นหอมแบ่ง หอมเปรย์แฮงเขียว ผักใดงามกว่าหมู่พี่น้องเบิ่งเด้อ ผักใดงามกว่าหมู่ เกิดก็มี เพิ่งเกิดก็มี สลัด สลัดกับผักบุ้ง สวัสดีค่ะ ปลูกจนได้เก็บแล้วพี่น้อง <coughs> ปลูกเอง เก็บเอง ผักกาดกระจ้อน ปลูกจนได้เก็บแล้ว กินกับป่น ป่นกะปูค่ะ กินกับป่นปูแป้ง ปลูกงาม ได้เด็ดแล้ว เอาเท่านี้ก่อนมื้อนี้ หนานผักกำลังงาม ปลูกจนได้เก็บกินกับป่น ต้นที่กำลังงามเดี๋ยวนี้ก็มี นี่ไงคะ ต้นถั่วพูค่ะ กำลังงาม กำลังจะขึ้นค่ะ ปลูกหยังก็ได้อันนั้นล่ะพี่น้อง ปลูกถั่วพูค่ะ สิได้เฮ็ดค้างให้เพิ่นเด้อนี่ นี่คือพริกค่ะ เอาฟางกลบเพิ่นแล้ว พริกมาปลูก พอได้หดน้ำนำเด็กน้อย บ่ปลูกเล่น ปลูกอีหลี ถั่วพุ่มค่ะพี่น้อง ถั่วพุ่มมีสองสามแถว ส่วนอันนี้บักบวบค่ะ กำลังขึ้นงาม จอบเช้าจอบแลง สองแถวถั่วพุ่มค่ะพี่น้อง จักเย็นบ่เย็นแล้วมือ บวบค่ะ เบี้ยบวบเด้อพี่น้องนี่ พุ้นน่ะ ยาวเป็นแถวเลย ดิฉันหว่านเองกับมือ บวบค่ะพี่น้อง แถวนี่ โอ้ สิได้เฮ็ดค้างให้เพิ่นซะตัวอีแม่ บวบค่ะ ใบไผ่หล่นลงใส่ร่องมัน บวบค่ะพี่น้อง กำลังงามสามแถว ภาษาอีสานเรียกสามแถวสามร่อง ปลูกแบบบ่แม่นหลุม ปลูกแบบเป็นแถว สิเฮ็ดค้างให้เพิ่นในตอนต่อไปค่ะ สวยมากเลยค่ะพี่น้อง เป็นร่องบวบและร่องถั่ว ถั่วพุ่ม บ้านเฮาเอิ้นถั่วพุ่ม บ้านอื่นเพิ่นเอิ้นถั่วหยังบุ มันมีถั่วพุ่ม ถั่วฝักยาว ถั่วปลี ตำใส่บักกอกแซ่บ นี่คือล็อกที่สาม ล็อกที่สามค่ะพี่น้อง ล็อกนี้ ถั่วพุ่มงามกว่าเพื่อน ล็อกนี้เป็นล็อกสาม แกมกันแล้วบัด มึงเนี่ย แกมกันแล้วบัด <laughs> ต้นบวบกับต้นบักถั่วพุ่ม สิเอาหยังไว้ สิเอาหยังอยู่ <laughs> หว่านแกมกัน บัวพี่น้องบัว ไม่ใช่บัวอะไรดอก บัวสีก็ไม่ใช่ บัวรดน้ำผัก บัวลอยน้ำ <laughs> ขำๆ ค่ะ บัวลอยน้ำ <laughs> ใส่โบกปูน ใส่น้ำ เอาบัวลงลอย ไว้ฝึกให้เด็กๆ ได้รู้จักรดน้ำต้นไม้ค่ะ สวนมีรูปมีร่างแล้วค่ะ สวนครัว แล้วก็จะพามาดูต้นกล้าพริกอีกที่หนึ่ง เราจะพามาดูแต่ละต้น ก็คงจะเวียนหัวเพราะว่ามันเยอะ นี่ก็ทั้งพริก ทั้งมะละกออยู่ด้วยกันพี่น้อง โอ้ ใหญ่นำกันละสิตำใส่กันซะเด้เนาะ ส่วนนี่เป็นถั่วฝักยาว ปลูกเป็นหลุม ปิดท้ายด้วย ต้นกล้ามะเขือค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ เล็กๆ มะเขือขึ้นดกมากค่ะ ติดทุกเม็ดเลย ดิฉันเอาฟางข้าวกลบ ชุ่มชื้นแล้วมันก็ขึ้นทุกเม็ดเลยค่ะพี่น้อง โตกว่านี้หน่อยนึงดิฉันก็จะเอาใส่ถุงดำเล็ก ต้นละถุงละถุง คงจะน่ารักตะมุตะมิเหมือนเดิม มะเขือค่ะพี่น้อง มะเขือเปราะ และมะเขือคางกบอยู่รวมกันจะเป็นยังไง ก็คุ้มค่าในการรอชม เดี๋ยวต้องเอาดินใส่ถุงดำเล็ก แล้วก็ใช้อะไรปลายแหลมๆ แงะขึ้นมาแล้วก็เอาใส่หลุมดำ ใส่ถุงดำเล็กๆ เอาไว้แจกพี่น้องไปปลูกต่อไปค่ะ ผักชีจีนพี่น้อง ผักชีจีน หนาปึ๊ด จักหน่อยเพิ่นก็สิใบแยกเด้บัด ใบเพิ่นก็สิแยกออกข้าง กลายเป็นใบยักษ์ๆ งามเนาะ งามอีหลีเหรอวะ โอ้ มีผู้ใดตอบ ตอบเอาเอง งามนัก ต้นกล้าผักชีจีน